สวัสดีครับผมอาจารย์เซินนะครับวันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการใช้ Lucky Score นะครับในแอปของเรานั่นเองนะแต่ละคนเนี่ยจะมีคะแนน Lucky Score ในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพและก็โชคลาภนะครับแต่ละวันเนี่ยคะแนนมันจะขึ้นขึ้นลงลงตามพลังงานของแต่ละวันเรามีเทคนิคใช้ยังไงเราเอามาใช้ในรูปแบบไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับใครที่ใช้แอปของเราอยู่นะครับลองเลื่อนลงมาด้านล่างนะหลังจากที่เข้าแอปของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะเลื่อนลงมาที่โซนด้านล่างจะมีหมวดหนึ่งที่ชื่อว่า Lucky Score นะครับคะแนนตรงนี้เราผมเนี่ยแบ่งออกเป็น5หมวดหมู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะครับซึ่งคำนวณมาจากอะไรนะครับเราคำนวณมาจากวันเดือนปีเกิดของท่านเอามาเทียบกันกับพลังงานของวันนี้นั่นเองนะครับของวันในแต่ละวันนั่นเองนะฮะดังนั้นในเมื่อเราเอาวันเดือนปีเกิดมาเทียบกันกับพลังงานของวันเราก็จะรู้ขึ้นมาใช่ไหมว่าพลังงานวันนี้มันดีกับเราหรือเปล่า นะครับพลังงานมันก็เลยจะเปลี่ยนไปในแต่ละวันไม่ซ้ำกันนะครับพรุ่งนี้ก็อาจจะขึ้นอาจจะลงแล้วแต่เรื่องแล้วแต่ราวนะครับวันไหนที่เป็นวันที่พลังงานดีกับดวงเนี่ยกราฟทั้ง5เนี่ยนะหัวข้อทั้ง5นี้นะครับก็มีแนวโน้มที่จะสูงกว่าค่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับแต่ถ้าวันไหนพลังงานมันร้ายมันขัดดวงเรามันทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดได้พลังงานเหล่านี้ก็มีโอกาสที่จะลดลงนะครับแต่แน่นอนครับในบางวันมันก็อาจจะพลังงานไม่ดีกับดวงแต่อาจจะดีแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งได้นั่นเองนะครับมาเลยเกิดหัวข้อ Lucky Score นี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการคิดอย่างละเอียดในแต่ละเรื่องของคุณนะครับยกตัวอย่างเช่นบางวันการงานอาจจะไม่ดีแต่วันนั้นดีเรื่องความรักมันเป็นไปได้ใช่ไหมครับเช่นว่าโดนหัวหน้าดุจากที่ทำงานมาแต่กลับมาบ้านเป็นไงภรรยาสามีเราดูแลทำเซอร์ไพรส์มันเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นการลงรายละเอียดที่ไม่ได้ใช้แค่พลังงานวันดูคร่าวๆแต่ดูเฉพาะเจาะจงเป็นเรื่องๆไปนั่นเองนะฮะสำหรับในหมวด Lucky Score ผมจะมีปุ่ม I ที่อยู่ทางขวาสุดเนี่ยคลิกเข้าไปเพื่ออ่านรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้เป็นข้อมูลว่าเอาไว้ใช้ยังไงนะครับเช่นการงานเนี่ยคะแนนประจำวันถ้าสูงๆก็ให้ทำสิ่งที่ยากๆทำสิ่งที่คุณต้องใช้ดวงต้องพึ่งโชคนิดนึงจะมีโอกาสสำเร็จได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับหรือว่างานที่ยากๆงานที่ท้าทายอย่างนี้นะครับก็จะสำเร็จได้ง่ายขึ้นด้วยนั่นเองนี่เป็นตัวอย่างนะครับในเรื่องของความรักก็เช่นกันใครที่กำลังสนใจใครอยู่นะครับวันที่คะแนนความรักดีๆเนี่ยจะเป็นวันที่มีแนวโน้มที่คุณจะมีเสน่ห์สูง นะครับคำพูดคำจาของคุณหรือการตอบคำถามการเป็นตัวของตัวเองของคุณเนี่ยจะช่วยให้โอกาสมากขึ้นนะครับนะเป็นวันที่เสริมความคิดเสริมความรู้สึกเสริมเสน่ห์ให้กับเราโดยที่เราไม่ต้องรู้ตัวก็ได้ด้วยนะครับดังนั้นเราก็จะใช้วันนี้ในเรื่องเกี่ยวกับความรักจริงๆก็สามารถใช้ได้ทุกชนิดนะฮะไม่ว่าจะเป็นความรักที่เกี่ยวกับชู้สาวนะความรักหนุ่มสาวหรือความรักที่เกี่ยวข้องกับหัวหน้าลูกน้องได้หมดเลยเจ้านายทีมงานลูกค้าแบบนี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้เช่นกันนะครับส่วนในหมวดการเงินเนี่ยถ้าคลิกเข้าไปก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องการที่เราใช้น้ำพักน้ำแรงในการหาเงินนั่นเองนะครับไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาโชคลาภนะ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ฉันจะอยากจะไปปิดดีลใหญ่นี้จะไป pitching งานใหญ่นี้ จะไปประมูลงานนี้ ถ้าคุณสามารถเลือกวันที่การเงินของคุณมันสูงๆได้ ก็มีโอกาสที่จะได้เงิน ไปทวงหนี้ก็ดีใช่ไหม เรามีลูกค้าหรือใครก็ตามติดหนี้สินเราลองใช้วันที่การเงินสูงๆเนี่ยโทรไปทวงโทรไปตามดู ก็มีโอกาสได้มากขึ้น ไปขายของขายสินค้าไปออกงานบูธงานแฟร์งานต่างๆนะครับกลุ่มเหล่านี้นั่นเองวันที่เราไปหาเงินนั่นเองนะครับถ้าเราเลือกได้นะครับถ้าเลือกได้ถ้าเป็นวันที่การเงินคะแนนสูงๆควรจะเลือกวันเหล่านั้นนั่นเองแต่ถ้าเลือกไม่ได้นะครับวันที่คะแนนการเงินดีมันก็จะส่งเสริมให้คุณขายได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับส่วนวันที่คะแนนการเงินมันน้อยเดี๋ยวเราก็จะมาบอกวิธีแก้กันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะฮะหัวข้อถัดไปเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับก็จะเป็นเรื่องที่เหมาะที่จะใช้ในการดูแลสุขภาพ หรือไปหาหมอไปหาคำตอบของโรคที่คุณเป็นที่คุณป่วยนะอันนี้อาจจะใช้กันน้อยนะครับแต่ว่าเราก็สามารถใช้ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคบางอย่างนะครับแล้วหาสาเหตุลำบากหาสาเหตุยากหมอไม่แน่ใจในคำตอบ คุณอาจจะเลือกวันที่คะแนนสุขภาพเยอะๆไปลองหาหมอท่านอื่นโรงพยาบาลอื่นหลายๆโรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะครับมีโอกาสที่จะโชคดีในเรื่องการรักษาสุขภาพ แล้วก็สามารถหายได้ง่ายด้วยนั่นเองนะครับและสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภนั่นเอง อันนี้ก็มักจะเป็นพวกลาภลอยโชคฟลุก เป็นการเงินที่ได้มาฟลุกๆนะหรือการเสี่ยงดวงนะครับโชคลาภนี้ยิ่งคะแนนเยอะวันนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่คุณจะเสี่ยงดวงแล้วสำเร็จสมหวังนะครับซึ่งมันจะไปผูกกันกับหัวข้อที่ชื่อว่าเลขนำโชคนั่นเองนะครับพอไปถึงหัวข้อเลขนำโชคเนี่ยจะมาแนะนำวิธีใช้แบบนี้อีกทีหนึ่งด้วยนะฮะสำหรับกรณีที่ค่าไหนสูงๆให้คุณรีบใช้รีบเอาวันนั้นไปทำนั่นเองนะในเรื่องต่างๆเหล่านั้นนะครับสำหรับที่ค่ามันน้อยๆล่ะทำยังไงนะครับจริงๆแล้วแอปนี้มีวิธีแก้ให้แล้วโดยที่คุณไม่รู้นั่นเองนะครับวิธีแก้ก็คืออะไรฮะให้คุณใช้ของที่อยู่หัวข้อด้านบนๆนั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นการใช้สีเสื้อ การใช้ทิศ การใช้ของประดับ การรับประทานอาหารเสริมดวง การฟังเพลงเสริมดวง การแต่งหน้า การใช้กระเป๋าแบรนด์เนมนะครับ รวมไปจนถึงการทำตามคำแนะนำวันนี้ด้วยนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆก็คือ EP 1-8 ที่เราสอนกันมานี่แหละ เราสามารถเลือกอันใดอันหนึ่งหรือหลาย ๆ อันก็ได้นะครับ ที่จะใช้ในการเสริมดวงนะครับคำถามคือมันทำได้มันช่วยได้จริงหรอคำตอบก็คือว่าคะแนน Lucky Score เนี่ยมันบ่งบอกว่าวันนั้นเนี่ยถ้าเกิดคะแนนน้อยเนี่ยคือเรื่องนั้นมันไม่เสริมชีวิตของเรานะครับดังนั้นของที่ผมแนะนำให้คุณใช้ของแต่ละคนเนี่ยมันคือของที่เอาไว้แก้โดยตรงเลย เป็นการแก้พลังงานประจำวัน ให้มันมาเสริมดวงของคุณ คือพูดง่ายคือเปลี่ยนจากพลังงานที่ทำร้ายดวง ให้เขา convert ไปเป็นพลังงานที่เสริมดวง ก็คือเหมือนเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีเลยนั่นเองนี่คือความหมายที่ผมคิดขึ้นมาที่เราวางแผนขึ้นมาตามหลักของวิชาดวงจีนสายสาหะนี่เลยนะครับ ดังนั้นหมายความว่าของข้างบนไม่ใช่แค่เสริมนะ ถ้าในวันที่คะแนนคุณไม่ดีของเหล่านี้คือของแก้ของพลิกพลังงานร้ายให้กลายเป็นดีนะครับ ผมไม่ได้ยืนยันนะครับ ไม่ได้ฟันธงไม่ได้ confirm ไม่ได้การันตี 100%ว่าของเหล่านี้จะช่วยแก้ได้ แต่ผมยืนยันอย่างหนึ่งได้ว่า ถ้าคุณทำจนเป็นประจำจนเป็นนิสัยนะ ความยากทั้งหลายแหล่มันจะลดลงนะครับ มันจะช่วยได้ มันจะช่วย convert ให้เบาขึ้นให้ง่ายขึ้น ไม่ได้บอกว่าปัญหาจะไม่มี ไม่ได้บอกว่าจะไม่ป่วยไม่เจ็บ มันเกิดขึ้นอยู่แล้วเราเป็นมนุษย์นะครับ เพียงแต่มันจะเบา มันจะง่าย มันจะเจอหนทางที่เราคาดไม่ถึงเกิดขึ้นได้เป็นระยะระยะ ดังนั้นของเหล่านี้จึงเป็นของที่ต้องทำเป็นประจำนะครับ เสริมทุกวันเสริมรายวันก็จะช่วยให้ทำได้นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มลองใช้ 2-3 วันอย่างเงี้ย ก็อาจจะยังไม่ได้เห็นผลขนาดนั้น ก็ต้องรอดูกันไปสัก 21 วันเดือนหนึ่งทำอย่างต่อเนื่อง จะเห็นผลได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเอาละครับนี่ก็เป็นเทคนิคการใช้ Lucky Score นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปเหล่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานและผมด้วยเลยนะครับผมก็จะทำคอนเทนต์เหล่านี้ออกมาสอนอยู่ตลอดนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่รู้ฟีเจอร์ไหนนะครับฝากติดตามได้เลยนะใน playlist การสอนใช้แอปของเรานี้นะครับจะสอนทุกฟีเจอร์อย่างละเอียดเลยให้คุณได้ใช้ได้อย่างเป็นได้อย่างคล่องแคล่วเลยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ